ทั้ง6ล้อและกาพ่วงเลือกได้ตามใจสั่งอีหลีครับเท่าที่ผมเจอมานี่ยังคาดมีปัญหาครับเสมียนก็มีแต่ผู้เว้าง่ายๆ แนะนำอยากให้เฮาแต่ซื้อ ครับผมนายมงคลศรีสุขบ้านเหล่าต้นยมตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารตอนนี้เฮ็ดธุรกิจซื้อยางพารากับซื้อมันสำปะหลังครับ จุดเริ่มต้นนี่เกิดขึ้นได้เพื่อแต่ก่อนนี่ผมเป็นชาวสวนครับนับเรื่องจากการปลูกขึ้นมาแต่มาพันพ้วนมาเป็นพ่อค้าคนกลางครับรถคันแรกเลยคือกระบะครับกระบะตอนเดียวซื้อมาเพื่อจะขนของชาวสวนออกมาใส่ไว้สู่ร้านต่อมาประมาณ 2-3 ปีผมก็มาซื้อรถ6ล้อ NKR มาเป็นคันที่2ครับต่อมาก็มาพันพ้วนมาเป็นรถพ่วงซื้อรถพ่วงแล้วอีก 2-3 ปีผมก็มาซื้ออีกพ่วงหนึ่งเพื่อจะขนถ่ายสินค้าเข้าสู่โรงงานให้มันได้หลายขึ้นครับคัน NKR นี่ผมซื้อมาอยู่จากอุบลราชธานีซื้อมาโดยราคา 380,000 ซื้อมาแล้วกดแต่คุณมาฮอดพี่แล้วก็บ่ยังขาดเฮ็ดเครื่องเฮ็ดเทื่อเลยคนดีดีครับผู้มือนี่ก็ยังใส่เพิ่นอยู่ครับถือเสื้อว่าเพิ่นเป็นผู้ย่าเลยเฮาก็ยังใส่เพิ่นได้ การบริการหลังการขายของเซลล์ทั้งอีซูซุเพิ่นกะทางก่อนและกะหลังเพิ่นบริการขายดีครับหลังการขายพนักงานเพิ่นก็ได้แจ้งมาอยู่ครับว่าครบ 20,000 แล้วให้เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเด้อ เดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์เด้เพิ่นจะว่านะครับการเข้าไปแล้วเพิ่นก็ได้ต้อนรับเสิร์ฟน้ำกาแฟน้ำเย็นสำเนียงก็มีแต่ผู้เว้าง่ายๆ แนะนำอยากให้เฮาได้ซื้อ คนที่กำลังหาข้อมูลที่จะเอาข้อมูลรถไปเปรียบเทียบนี่ผมแนะนำอยากให้เลือกเป็นอีซูซุครับทั้ง6ล้อและกาพ่วงเลือกได้ตามใจสั่งอีหลีครับสั่งได้ว่าจะขึ้นหม้อหรือจะลงเขาเพิ่นบรรทุกหนักเพิ่นก็สามารถแซงได้ปัญหาตามหลังมานี่เท่าที่ผมเจอมานี่ยังคาดมีปัญหาครับยกตัวอย่างคือแหวนหักลูกสูบติดการที่เฮาบรรทุกหลายนี่บ่มีครับซ่อมบำรุงเฮาก็ซ่อมบำรุงตามระยะทางที่เพิ่นกำหนดให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและก็เช็คความพร้อมก่อนออกใช้งานครับ อีซูซุประหยัดน้ำมันคล่องตัวสูงขับได้ตามใจสั่ง <laughs> อีซูซุประหยัดน้ำมันความคล่องตัวสูงขับได้ตามใจสั่ง ก็ขอบคุณบริษัทอีซูซุที่ได้ออกมาเลี้ยงอาหารเที่ยงกับทีมงานมงคลยางพาราและการลูกค้าที่ซื้อรถอีซูซุจากเพิ่นไปก็ถือว่าเพิ่นกามาให้คืนคุณคืนกำไรให้ลูกค้าก็เป็นเหตุผลดีครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมขอฝากลาน มงคลยางพารามีทั้งหมด3ลานให้บริการลูกค้าชาวสวนยางลานหนึ่งจะอยู่บ้านเหล่าต้นยม ตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ส่วนอีกลานหนึ่งจะอยู่สาขา2คือบ้านนาหลวงส่วนสาขา3จะอยู่บ้านนาดู ก็มงคลยางพาราเหมือนกันขอฝากด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อ 081 049 4131 พร้อมให้บริการพี่น้องชาวสวนยางทุกคนครับ